วันนี้ป้าจะพาทำแกงเห็ดปลาทู แกงเห็ดแล้วก็รวมผักนะจ๊ะ นี่เห็ดป้านะ เห็ดรวมนะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างเกลือนะ แช่สักห้านาที มีเห็ด มีปลาทู มากน้อยตามชอบนะ ปลาทูแล้วก็ ชะอมจ้า นี่ชะอมนะ ชะอม แล้วก็ฟักทองจ้า แล้วก็ใบแมงลักจ้า ใบแมงลักจ้า เครื่องแกงป้าจ้า เครื่องแกงถ้าเราทานเผ็ดได้หรือกินเผ็ดได้ก็ตำรวมไปให้หมดเลยนะจ๊ะ แต่ป้าตำไปแค่สองเม็ดเองเพราะว่าอันนี้ก็จะเหลือไว้ทำลูกโดด จะเผ็ดแรงแล้วจะกินไม่ได้นะ ก็มีตะไคร้นะ ตะไคร้หอม หอมใส่สี่หัวห้าหัว แล้วแต่หัวเล็กหัวใหญ่ แล้วก็กระเทียมใส่แค่สามกลีบพอ ไม่ต้องใส่เยอะ ต้องต้องการใส่หอม หอม หอมเยอะหน่อย กระเทียมน้อยหน่อย พริกก็ใส่ตามชอบนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ เอามีข่าด้วยนะป้าลืมบอก มีหอมกระเทียมข่าตะไคร้จ้ะ เดี๋ยวดูป้าทำจ้าพอเริ่มเดือดก็เริ่มฉุนแล้ว ป้าใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะ ใส่เห็ดจ้ะ ใส่ฟักทองจ้า ต้องรอให้เห็ดเขา สุกมั่ง เพราะว่าเห็ดเขาจะ ไม่เละแต่ฟักทองเขาเละต้องทิ้ง ทิ้งระยะกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็จะปรุงรสนะ เกลือจ้ะนี่เกลือนะ เกลือ แล้วก็ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลากะนะช้อนหนึ่ง เดี๋ยวไม่เค็มแล้วเราค่อยเติมทีหลัง ใส่ฝาเขียวนิดหน่อย นี่ฝาเขียวนะ ซอสฝาเขียว ขอโทษจ้ะฉุน ปรุงรสจ้ะ โอ้ยฉุน โทษจ้ะ ฉุนมาก ป้าขอหยอดน้ำตาลสักช้อนชาหนึ่งเนาะ ช้อนชานี่จ้ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะน้ำตาลน่ะ เดี๋ยวลองขอชิมดูก่อน น้ำน้ำเป็นแบบไหนน้ำซุป ขาดอะไรจะได้เติมเนาะ ป้าขอเติมน้ำปลาหน่อย เรื่องจืดอยู่ ปลาจ้ะ ใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าได้นะ ทูจ้ะ ใส่ลูกโดดลงไปเลย ลูกโดดได้ตามชอบเราเหมือนกันนะ ชอบมากก็ใส่มาก แล้วป้าใส่ไปนี่เผื่อใครกินเผ็ด ใส่ไปเยอะเดี๋ยวก็ทิ้งเสียดายพริกแพง ของแพงเดี๋ยวนี้ ถ้าเราคิดว่าเราไม่กินเราก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เห็นนะ อืม ใส่ข้าวคั่วจ้ะช้อนหนึ่ง เพิ่มความหอม ชะอมจ้ะ ปลากระฟามเทเลย เดี๋ยวขอชิมใหม่ อืม อร่อยแล้ว รสชาติดี มาใส่ปลาลงไปอร่อยเลย จะได้ความหวานของเนื้อ เนื้อปลาเนาะ กี้ป้าใส่ปลาร้าไปช้อนนะ ว่าไม่ได้ ลืมบอก ลืมกดกล้องไม่ได้ลืมบอก ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่เพราะสูตรนี้ไม่ใส่ปลาร้าก็อร่อย เพราะเป็นแบบแกงแบบทาง ทางภาคกลางเนาะ ไม่ต้องใส่ปลาร้าก็ได้ ถ้าแกงอีสานนี่เขาต้องใส่ปลาร้าอยู่แล้ว ใส่ปลาร้าใส่ข้าวเบือเนาะ เฮ้ย น้ำร้อนลวกมือ โทษที ป้าใส่ใบมังลักนะ ลงไปแล้ว หอมจ้ะ น้ำแกงเข้มข้นมากจ้ะ ป้าจะพอแค่นี้นะ ป้าไม่ได้ตักให้ดูนะ ตักเขาก็ไม่โชว์ถ้วยเนาะ นี่เนาะ จะไม่เห็นเพราะเขารวมลงไปกันหมดแล้ว ใบมังลักปิดหมดแล้วเนี่ย เนื้อปลาป้า ชะอมป้า นี่จ้ะ เนาะ เห็นไหม แกงป้านะ แกงเห็ด แกงเห็ดปลาทู ผักรวม ของป้านะ แกงเห็ดปลาทูนั่นแหละ แต่ก็รวมผักด้วยใส่ผักอื่นด้วยนะ ถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า